สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปราศีตุลธาตุลมนะคะ คลิปทั่วไปประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยได้ The Emperor นะคะ The Emperor เนี่ยก็จะหมายถึงจักรพรรดิ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีความร่ำรวย ผู้ที่มั่นคง ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่มีบารมียิ่งใหญ่ เป็นผู้นำ เป็นผู้ที่กล้าหาญ ทะเยอทะยาน ต่างชาติ ต่างภาษา ความสำเร็จ แล้วก็แต่งงานแล้ว แล้วก็มีบุตรแล้วนะคะ มีฐานะที่มั่นคง นี่คือเจ้าชะตาของชาวราศีตุลนะคะ นี่ชาวราศีตุลเนี่ยสงสัยจะ เอาหมดทุกคลิปเลยนะคะเนี่ยที่ดีๆเนี่ยคลิปที่แล้วก็สุดยอดเลยนะคะ คลิปนี้มาอีกเจอผู้ชายที่ร่ำรวยอีกแล้วเห็นไหมคะ บอกแล้วว่ามีคนร่ำรวยในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดจะทำงานใหม่ต่อยอดใหม่ตอนนี้ก็กำลังเยอะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มผลิตเริ่มนู่นเริ่มนี่กันพอ เหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายทุกคนก็จะเป็นผู้ที่มีเงินเล็กเงินน้อยไปหาเงินใหญ่กันหมดแล้วนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบคุณได้สี่ถ้วยนี่ก็หมายถึงเด็กที่ไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจจะต้องเป็นอะไรที่สมหวังของเด็กอย่างเงี้ยเขาถึงจะยอมอะไรประมาณนี้นะเขาเข้ามากระทบคุณนะคะพอเขาเข้ามากระทบเจ้าชะตาปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบไม่ยอมไม่อะไรแต่อะไรก็แล้วแต่คือไม่ยอมตลอดอะแต่คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันเข้ามากระทบก็กระทบไปนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบที่3สิ่งที่คาดหวังก็คือได้4ดาบก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยเขาคาดหวังว่าอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสงบนิ่งหลีกเลี่ยงความตึงเครียดเตรียมตัวให้พร้อมกับอนาคตที่ดีกว่าเดิมตอนนี้เป็นช่วงที่หยุดพักเป็นช่วงที่พักผ่อนก็พักผ่อนกันไปนะเดี๋ยวว่าเตรียมตัวนะที่จะได้พัฒนาตัวเองและพัฒนาศักยภาพในการทำงานของแต่ละคนอะไรประมาณนี้นะคะเขาคิดของเขาไว้อย่างนั้นเขาไม่ได้คิดว่ามันแย่หรือว่ามันจะพังหรือว่ามันจะอะไรเขาคิดดีนะคะเนี่ยเขาคิดดีเขาคิดว่าตีดาบถ้ามันไปขึ้นที่อื่นเนี่ยมันจะตีอีกแบบหนึ่งเลยนะแต่มันคิดอย่างเนี้ยมันคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างสงบนิ่งเขาคงจะได้ทำการค้าได้นะคะเขาก็คงจะเห็นเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะอดีตที่นานมาแล้วเนี่ยคุณได้พระราชาถือเหรียญหมายถึงเจ้าของกิจการงานใหญ่อาจจะเป็นบิดาคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการผู้ร่วมลงทุนหรือผู้ที่ร่ำรวยใหญ่ๆนะคะที่จะอยู่ข้างคุณมาก่อนนะคะอดีตนะคะต้องบอกว่าอดีตเนี่ยมีคนร่ำรวยมหาศาลเลยอยู่ข้างๆคุณมาอย่างนี้แล้วกันนะคะก็ไม่ทราบจะเป็นบิดาหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมอาชีพหรือร่วมธุรกิจต่างๆนะมันตีได้หมดนะคะเพราะมันเป็นอดีตที่นานมาแล้วนะคะต่อไปนะคะอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้เองคือได้3เหรียญ อาจจะปี2ปีก็ได้นะคะ เคยทำงานเป็นทีม เคยทำงานแบบสบายๆ แบบฉลุยอะอะไรก็ผ่านหมด อะไรก็ดีหมด เพราะว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ทำอะไรก็เป็นกอบเป็นกำ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็รู้สึกเหมือนมันชื่นชมกับเงินที่เราได้มา เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ The Chariot อะนะคะ Chariot เนี่ยมาขึ้นในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆเนี้ย เราเลยต้องบอกคุณเลยว่า จะมีความมั่นคง จะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก และไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่จะเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ที่ควบคุมบังเหียนได้ทุกสิ่งทุกอย่างขาวดำมันอยู่ด้วยกันได้อยู่แล้ว เพียงแต่อย่าให้สิ่งใดมันโดดเกินไปเท่านั้นเองนะคะ คุณเอาอยู่หมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรืออะไรก็แล้วแต่การสื่อสารการอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำสำเร็จหมดทุกประการเลยนะคะ Chariot มันขึ้นนะมันคือการชนะทุกศึก ไม่ว่าจะเป็นศึกในศึกนอกหรือว่าจะเป็น ในบริษัทเนี้ยแล้วก็เฮ้ยต้องไปติดต่อกับคนนู้นข้างนอกนะคุณก็เอาอยู่หมดคุณวางแผนได้หมดนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทั้งเก่งทั้งฉลาดเลยนะคะอันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวผ่านทุกอย่างเลยนะคะต่อไปนะคะปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขสามไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงคุณอยากจะให้มันมีการเจริญเติบโตคุณอยากจะให้มันมีธุรกิจที่ดีมีการค้าที่เฟื่องฟูแล้วก็มีการเจรจามีการได้รับความร่วมมือที่ดีคุณอยากจะให้ปัญหาพวกนี้มันหมดไปให้ทุกคนเนี่ยได้มีกินมีอยู่ได้ทุกคนที่เป็นพนักงานของคุณนะคะได้มีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็เติบโตไปด้วยกันได้รับความร่วมมือจากพนักงานต่างๆเป็นอย่างดีข่าวสารต่างๆที่ดีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็การที่มันได้สามไม้เท้าเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องรอก่อนนิดหน่อยนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนมันได้สามไม้เท้ามันเป็นแนวทางแก้ไขเขาให้ใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีแนวทางแก้ไขของมันอยู่แล้วแนวทางแก้ไขหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือความเจริญเติบโตและการเริ่มสร้างเริ่มปลูกเริ่มลงมือทำเป็นการเริ่มต้น สร้าง แล้วก็ กำเนิดสิ่งใหม่ๆคิดสิ่งใหม่ๆความกล้าที่จะ เริ่มต้นใหม่จะทำให้เราได้ผลกำไรที่ดีเราต้องกล้าที่จะคิดเริ่มต้นที่จะทำตั้งแต่ลูกน้อง จนถึงข้างบนเลยอะค่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นผลกำไรตอบแทนคุณอย่างมหาศาลนะคะเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะคะคุณจะประสบความสำเร็จเลยนะคะเริ่มจากการปลูกหญ้าเล็กๆจนไปปลูกต้นไม้ใหญ่เลยนะคะต้องเริ่มอย่างนั้นเลยนะคะทุกคนจะอยู่ดีกินดีในบริษัทของคุณเลยนะคะแล้วทุกคนจะมีผลกำไรที่ดีเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่แตกต่างกันที่ว่าใครขยันมากใครขยันน้อยเท่านั้นเองนะคะเม็ดเงินที่จะได้ ต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยคุณได้สองไม้เท้า คุณจะมีธุรกิจคุณจะมีผู้ช่วยคุณจะมี คู่ธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง คุณจะมีคู่ธุรกิจที่เป็นผู้หญิง และจะเข้ามาส่งเสริมธุรกิจเนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรืองต่อขึ้นไปอีก แล้วทำได้อย่างยาวนานด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้เท้าสองไม้เท้าที่กำลังเจริญงอกงามนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณคิดอะไรไว้เนี่ยมันสำเร็จและมันเจริญเติบโตนะคะ สุดท้ายเป็นใบสรุปได้5ดาบ ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะในการงานที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องระวังไว้เพราะมันคืออนาคตนะคะวันนี้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสำเร็จเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วสงบสุขแล้วในบริษัทเราเนี่ยนะคะมันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วแล้วต่อไปนะคะในอนาคตให้ระวังการขัดแย้งกันเองนะคะคนเราก็อย่างเงี้ยนะคะเวลากินดีอยู่ดีแล้วมันก็ต้องหันมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นให้เราป้องกันเอาไว้ซะให้ดีนะคะตั้งแต่วันที่เราเริ่มสงบสุขในบริษัทเราเนี่ยนะคะเราจะต้องเริ่ม วางกฎระเบียบไว้เพื่อวันข้างหน้าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการขัดแย้งกันขึ้นมาอีกในเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีเพราะฉะนั้นให้เราเริ่มวางแผนไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเพื่อขจัดปัญหาในอนาคตนะคะดีแล้วบทสรุปเป็น5ดาบซึ่งมาบอกให้เรารู้เลยว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องการขัดแย้งในอนาคตเพราะฉะนั้นให้คุณจัดการในการขัดแย้งเนี่ยให้จบซะตอนนี้เราทำสิ่งที่มันเจริญเติบโตเรียบร้อยแล้วเราก็วางแผนในสิ่งที่ใครก็ตามที่จะมาทำตรงนี้ต้องเจออย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยคุณก็ว่าของคุณไปนะคะตามที่บริษัทคุณกำลังทำอยู่นะคะคุณกำลังจะวางแผนให้คนทุกคนเนี่ยไม่อดไม่อยากแล้วก็มีหน้าที่แล้วก็มีอาชีพของแต่ละคนเริ่มจากการปลูกการทำคุณต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีกินอย่างถาวรเนี่ยนะคะเราดีใจกับ ชาวตุลนะคะที่คุณจะพา พนักงานบริษัทของคุณไปรอดแล้วก็ทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยนะคะอีกส่วนหนึ่งได้มีกินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาเลี้ยงครอบครัวเขาอย่างมีความสุขอันนี้ออร่าอวยพรให้สำเร็จทุกๆประการนะคะถ้าคนดีอย่างคุณ ได้ปกครองบริษัทของบริษัทของคุณเรียบร้อยแล้วกำลังทำที่อย่างที่ออร่าพูดนะคะ ใบสรุป5ดาบจะไม่มีผลต่อการดำรงชีวิตของคุณเลยนะคะออร่าให้พรเนี่ยจงสำเร็จแก่คุณทุกๆประการไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณทำดีทำเพื่อปากเพื่อท้องของลูกน้องคุณนะคะก็ขอให้คุณสำเร็จทุกๆประการเลยไม่มีใครที่จะมาคิดร้ายกับคุณได้เลยนะคะออร่าอวยพรให้นะคะราศีตุลนะคะเห็นไหมคะทุกคนที่ได้ดู AURORA TAROT แล้วคนที่มาเม้นแบบไม่มีความคิดนะคะลองมาดูสิคะ AURORA TAROT แต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยคนที่มาขึ้นเนี่ยไม่ใช่คนที่คุณควรจะมานั่งโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้มานั่งเม้นใต้คลิปโอ้โหไม่ให้เกียรติเขาดวงดีขนาดนี้คุณก็ไปเปลี่ยนประเด็นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ซะอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราไม่ใช่ในตัวที่ออร่าพูดไปเราก็ไม่จำเป็นนะคะต้องมาเม้นหรืออะไรไปว่าเขาแล้วคุณจะไปเม้นให้มันเกิดอะไรขึ้นมาเป็นกรรมติดตัวติดนิ้วติดมือคุณไปเปล่าๆออร่าชวนทุกคนนะคะมาทำความดี มาเป็นแสงสว่างมาเป็นน้ำดีกับออร่ามาเป็นเพชรน้ำหนึ่งด้วยกันนะคะทุกๆคนเป็นได้นะคะอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะที่ว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับตัวคุณเองหรือเปล่าไม่ใช่ให้ความร่วมมือกับออร่านะคะเพราะออร่ามีหน้าที่แค่มา จุดแสงสว่างจุดส่องเทียนให้คุณเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าตัวคุณต่างหากว่าขัดเกลาตัวคุณหรือเปล่าถ้าคุณขัดคุณก็ได้ถ้าคุณไม่ขัดคุณก็อยู่ของคุณแบบนั้นคุณจะอยู่แบบเดิมๆก็ไม่ได้มีใครเขาว่าอะไรนะคะแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโฉมใหม่มันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออโรราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ